สวัสดีครับ วันนี้ครับมาตัดรากไทรสั้นกันนะครับ หรือว่า slope นะครับ รากไทร slope แถวบ้านจะเรียกว่ารากไทรสั้นนะครับ อุปกรณ์ก็ รองฟันเบอร์หนึ่งด้วยนะครับในการเปิดข้างนะครับ เปิดข้างได้เลยนะครับ รองฟันเบอร์หนึ่งกับวีใหญ่นะครับ เปิดข้างเลยนะครับ ก็เปิดขึ้นประมาณนะครับประมาณเกือบถึง ประมาณเกือบรองทรงสูงนะครับเปิดขึ้นได้เลยครับด้านข้างนะครับ ทำให้สวยงามไปเลยนะครับ ทำความสะอาดชิ้นงานไปด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ใช้ปลายหวี ใหญ่นะครับตัดนะครับ รองตัดนะครับ นี่เป็นด้านขวาลูกค้านะครับต่อไปเป็นด้านซ้ายทำด้านซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำด้านหลังนะครับ เอาด้านซ้ายลูกค้าก่อนนะครับ ขึ้นทรงไปเลยครับประมาณประมาณเกือบเกือบรองทรงสูงนะครับ เราตักหวีลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้าตักไม่ถนัดเราก็ตักขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ถ้าตักตักลงมา ทั้งตักขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ตามความเหมาะสมสะดวกนะครับ ส่วนนี้ผมจะตักแบบนี้นะครับ ตักผมนะครับตัก นี้ตักขึ้นนะครับ เราก็ไถเผยตวัดนะครับ ไถเผยตวัดนะครับ ส่วนมุมลูกแก้วก็เอาไว้ ดำๆหน่อยนะครับเราไว้กันขอบนะครับ ผมจะใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับควบคู่กับหวีใหญ่นะครับ สลับขึ้นเลยนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ครับจะ ใช้หวีใหญ่นะครับตักแบบนี้นะครับ ปัตเตอร์เลียนนะครับยังรองฟันเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ จุดนี้ที่ดำก็ตวัดขึ้นนะครับ ไถเผยตวัดเอามุมใดมุมหนึ่งของปัตเตอร์เลียนนะครับ แบบนี้เลย เราก็ได้ความนวลครับเบอร์หนึ่งประมาณเบอร์หนึ่งครับ เดี๋ยวเราค่อย ใช้ เบอร์ ศูนย์จุดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปเราจะตัดด้านหลังนะครับ ตัดด้านหลังให้ slope นะครับเป็นรากไทรสั้นนะครับ ตัดด้านหลังนะครับตัดยังไงนะครับ ดูนะครับตัดด้านหลังตัดยังไงรองฟันเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ฟันเบอร์หนึ่ง ตัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ตัดผมขึ้นมาแล้วดึงออกมาครับ นี่นะครับ ตัดขึ้นไปดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงออกมานะครับ ดู ครับดูมุมไกลๆนะครับ อ่ารู้สึกว่า เราจะทำตรงนี้ให้ slope มาแบบนี้นะครับจะ slope นะครับ อย่างตัวนี้ยังทุยมากนะครับเราขึ้นไปอีกครับตักขึ้นไปอีกครับ เราก็ได้ตัดส่วนที่งอไปด้วยนะครับส่วนที่ยักโศกนะครับตัดออกไปด้วยเลย ส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็ตัดแบบนี้นะครับตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ ใช้หวีใหญ่นะครับใช้หวีใหญ่ ตรงไหนที่ยังหนายังยาวเราก็ ตัดไล่กันนะครับให้ smooth นะครับให้ smooth เรามาดูความโค้งดูความ slope นะครับ เรามาดูความ slope ครับ slope แบบนี้นะครับ นะครับ ส่วนด้านนี้ทำยังไงนะครับอย่างหนาๆอย่างนี้ ดูด้านซ้ายลูกค้านะครับ slope เหมือนกันเราจะทำให้ slope นะครับ เราต้องการให้แบบนี้นะครับ ส่วนนี้ยังยาวแล้วก็ใช้หวีนะครับหวีใหญ่ตัดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หวีลง ตัดขึ้น หวีลงนะครับ ส่วนที่ยาวก็ เล็มนะครับตัดเล็มไปเรื่อยๆครับส่วนที่ยาวเราก็เอาหวีใหญ่เช็คดูส่วนที่ยาวนะครับ ส่วนไหนที่ยาวแล้วก็ตัดตัดออกเลยนะครับ ก็ได้ ผมรากไทร slope แล้วนะครับ รากไทร slope นะครับตรงนี้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับจะ slope มาแบบนี้ เรามาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะ slope ลงเหมือนกันนะครับ ต่อไปผมจะกั้นขอบไว้ก่อนนะครับกั้นขอบ ขอบก็จะดู กั้นขอบยังไม่เก็บละเอียดนะครับกั้นขอบไว้ก่อนนะครับ เพราะผมจะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ขึ้นอีกครับ ส่วนที่เราเปิดทางจาก ศูนย์จุดห้า ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้เรากันขอบไว้ก่อนนะ กันลงมาเลยนะครับ กั้นไรไรผมออกเลยนะครับไรผมนะครับ ออกปลายนะครับ ดูด้านซ้ายอีกนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ บนใบหูนะครับก็ทำเป็นรูปวงกลมนะครับครึ่งวงกลมนะครับ ถ้าเป็นครึ่งวงกลมก็จะสวยนะครับ คอยทำนะครับ ส่วนจอนเราจะมาเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาจอนแบบไหนนะครับ นะครับก็ทำเป็นรูปร่างไว้ก่อนนะครับ กัน ทีมผมไล่ผมออกนะครับ เราก็จะได้ทรงผมเปิดข้างรากไทร slope นะครับด้านหลังนะครับ นะครับ ส่วนด้านบนเราใช้
เที่ยวหน้าหรือเปล่าครับ
กรรไกรตัดออกนะครับฟันปลานะครับ คนเดียวนี่เลย
คนเดียวค่ะ
ครับผมจะให้ทำให้ดูผมทำให้ดูแค่ประมาณนี้นะครับการเปิดข้างรากไทร slope ครับ ด้านข้างนะครับผมจะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ตวัดขึ้นอีกนะครับด้านข้างนะครับด้านบนผมใช้กรรไกรมือ ตัดซอยออกให้สั้นลงนะครับด้านด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าผมจะตัดบนคิ้วนะครับแล้วก็ ซอยให้หวานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับการเปิดข้างรากไทร slope นะครับ ง่ายๆนะครับสวัสดีครับ